สวัสดีค่ะ ฤกษ์ดีวันดีประจำเดือนพฤศจิกายนปีพ.ศ. 2565 นะคะ ได้แก่วันที่ 7 พฤศจิกายน ฤกษ์ดีในการเปิดกิจการ ค้าขาย โยกย้าย รับตำแหน่งใหม่ ซ่อมแซม และเริ่มงานก่อสร้างค่ะ ฤกษ์ดีวันที่ 14 พฤศจิกายนนะคะ เหมาะกับการขึ้นบ้านใหม่ เปิดกิจการ ค้าขาย ซ่อมแซม เริ่มงานก่อสร้าง และบวงสรวงค่ะ ฤกษ์ดีวันที่ 16 พฤศจิกายนนะคะ เหมาะกับการเปิดกิจการ ซ่อมแซม เริ่มงานก่อสร้าง โยกย้าย และเริ่มทำการค้าขาย ฤกษ์ดีวันที่ 26 พฤศจิกายนนะคะ เหมาะกับการเปิดกิจการ ค้าขาย โยกย้าย รับตำแหน่งใหม่ และขอพรค่ะ ฤกษ์ดีวันสุดท้ายของเดือนนะคะ วันที่ 28 พฤศจิกายนค่ะ เหมาะกับการเปิดกิจการใหม่ รับทรัพย์ ค้าขาย เดินทาง โยกย้าย และขึ้นบ้านใหม่ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ